วันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอจดหมายเหตุการทูตฝรั่งเศส นายนิโคลาชิบาเอฟ ผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุการทูตฝรั่งเศส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หอจดหมายเหตุการทูตฝรั่งเศส สังกัดกระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศส สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากหอจดหมายเหตุการทูตเดิมมีพื้นที่ไม่เพียงพอ หอจดหมายเหตุแห่งใหม่นี้ นอกจากกว้างขวางกว่าเดิมแล้ว ยังเพิ่มพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้ามาค้นคว้าเอกสารง่ายขึ้น ยังเป็นสถานที่เก็บเอกสารของหน่วยงานภายใต้กระทรวงการต่างประเทศและที่เก็บรวบรวมเครื่องบรรณาการและของขวัญทางการทูตที่ฝรั่งเศสได้รับจากประเทศต่างๆ โอกาสนี้ทอดพระเนตรเอกสารสำคัญที่เก็บรักษาไว้อย่างดี คือพระราชสารทองคำ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาธิบดีแผ่บุญนาค หัวหน้าคณะราชทูตสยาม เชิญมาเจริญสัมพันธไมตรี ระหว่างราชสำนักสยามและราชสำนักฝรั่งเศส ในสมัยจักรพรรดินโปเลียนที่สามของฝรั่งเศส ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ เอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์การทูตไทยฝรั่งเศสได้แก่ สำเนาสนธิสัญญาฉบับแรกระหว่างฝรั่งเศสและสยาม พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด การเดินทางไปยังสยามของคณะบาทหลวงเยโซอิต ที่พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ทรงแต่งตั้งไปยังทวีปอินเดียและประเทศจีน พร้อมด้วยข้อสังเกตด้านดาราศาสตร์ บันทึกดวงดาว ภูมิประเทศ แม่น้ำ และประวัติศาสตร์ บันทึกการเดินทางไปสยาม ในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด และ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ของบาทหลวงเดอชัวซี ความสัมพันธ์ระหว่างคณะทูตเชวาลิเย่แห่งโชมง กับราชสำนักสยาม พร้อมกับสิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ราชกิจจานุเบกษาฝรั่งเศส พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า เหรียญกษาปและบันทึกเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ พร้อมคำอธิบายเชิงประวัติศาสตร์ ราชอาณาจักรสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สนธิสัญญาทางไมตรีการค้าและการเดินเรือฝรั่งเศสสยาม วันที่ สิบห้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า สัตยาบันสารที่ราชอาณาจักรสยามให้ไว้สำหรับสนธิสัญญาทางไมตรีการค้าและการเดินเรือ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระราชสารฉบับที่สองจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียนที่สาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่ เอกสารสนธิสัญญาระหว่างฝรั่งเศสกับจีนและฝรั่งเศสกับญี่ปุ่น หอจดหมายเหตุการทูตฝรั่งเศสใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเก็บรวบรวมและรักษาเอกสารสำคัญต่างๆ อาทิ ห้องสแกนเอกสารเข้าสู่ระบบดิจิทัล ห้องจัดทำเอกสารแบบไมโครฟิล์ม และห้องบูรณะโบราณวัตถุทางการทูต เช่นแบบจำลองสถานทูตต่างๆ เพื่อเก็บรักษาและบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาหาความรู้และร่วมกันอนุรักษ์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักงานใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก กรุงปารีส ทรงเปิดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ นางออเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ นางธรรมรา ราสโตวัก ชิอามาส วิลี ประธานคณะกรรมการบริหาร องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ คณะรัฐมนตรีและผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
La danse et la musique.
โอกาส นี้ทรงมีพระราชดำรัส เปิดงานนิทรรศการ
Son Altesse danse pour tous.
เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้า พี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
Son Altesse Royale s'intéressait au développement de la santé publique.
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เฉลิมฉลอง
Après la disparition de Son Altesse Royale, la princesse Srinakharinthara.
วาระครบรอบหนึ่งร้อยปีวันประสูติ
Son Altesse Royale travaillait inlassablement pour le pays, tant de sa propre initiative qu'aux côtés de sa mère, Son Altesse Royale, la princesse Srinakharinthara. Lorsqu'elle accompagnait sa mère dans ses visites à la population dans les localités les plus reculées, notamment dans les écoles de la police aux frontières. Elle concevait une méthode pour aider les enfants à lire et à écrire, afin de favoriser l'égalité des chances pour tous. Son Altesse Royale s'intéressait au développement de la santé publique. Après la disparition de Son Altesse Royale, la princesse Srinakharinthara, elle a repris la direction des fondations telles de la Fondation des volontaires de santé de la princesse mère, la Fondation des Invalides et la Fondation du Rein. Elle patronnait plusieurs fondations caritatives, telles que la Fondation pour le don de prothèses, la Fondation pour les enfants cardiaques, la Fondation d'aide à la lecture pour les enfants des bidonvilles, prenait soin des enfants défavorisés dès la naissance pour veiller sur leur développement, leur santé, leur nutrition. Outre les enfants thaïlandais, Son Altesse Royale aidait aussi ceux du Laos, du Myanmar et du Cambodge.
Son Altesse Royale encourageait des spectacles culturels, en particulier la musique classique occidentale, la danse et la musique thaï. Son Altesse Royale aimait l'histoire et l'archéologie. Elle visitait des sites archéologiques et des sites inscrits au patrimoine mondial de l'UNESCO en Thaïlande et dans le monde. Elle chérissait la diversité culturelle et le dialogue interculturel et collaborait au programme Route de la Soie de l'UNESCO. Je suis enchantée que l'UNESCO ait inscrit Son Altesse Royale sur la liste des personnalités éminentes du monde pour l'année deux mille vingt-deux à deux mille vingt-trois. C'est une consécration pour le dévouement de toute une vie au service du bien-être et du progrès de l'homme et pour son engagement en faveur du développement de l'éducation et de la culture. Plusieurs organisations gouvernementales et privées de la Thaïlande ont collaboré pour célébrer cet événement. Une exposition sur la vie de l'œuvre de Son Altesse Royale est présentée ici, au siège de l'UNESCO. J'ai maintenant le grand plaisir de déclarer ouverte l'exposition organisée en hommage à Son Altesse Royale, la princesse Galyani Vadhana, กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ à l'occasion du centième anniversaire de sa naissance. Je vous souhaite une agréable soirée. Merci.
นิทรรศการเทิดพระเกียรตินี้เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองที่รัฐบาลไทยในนามของกระทรวงศึกษาธิการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกันจัดเฉลิมพระเกียรติในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และเป็นวาระที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ร่วมเฉลิมฉลองเฉลิมพระเกียรติคุณในฐานะบุคคลสำคัญ องค์การยูเนสโกประกาศมติการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับนิทรรศการเทิดพระเกียรติครั้งนี้ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รวบรวมพระประวัติ แนวพระดำริ และพระกรณียกิจในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สองเรื่อง ตีพิมพ์เมื่อพ.ศ. สองพันห้ ร้อยห้าสิบสี่ และพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาจัดนิทรรศการเป็นภาษาฝรั่งเศส อังกฤษและไทย ประกอบด้วยเนื้อหา หก ส่วน คือ ส่วนที่หนึ่งแสดงพระประวัติและพระบุคลิกภาพ สามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าถึงเนื้อหา นิทรรศการภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่วนที่สองแสดงพระกรณียกิจ ด้านการสร้างและพัฒนาเยาวชนอัจฉริยะของประเทศไทย ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ใช้เทคนิคเครื่องฉายสไลด์ เพื่อเล่าเรื่องราวกิจกรรมของมูลนิธิ ส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ส่วนที่สามแสดงพระกรณียกิจ ด้านการสาธารณสุข ใช้เทคนิควีดิทัศน์ เล่าเรื่องราวพระกรณียกิจ ในฐานะทรงเป็นประธานมูลนิธิต่างๆ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ส่วนที่สี่แสดงพระเกียรติยศที่ทรงรับจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนที่เหรียญทองวิกเตอร์อูโก เพื่อให้เกิดภาพเคลื่อนไหว ส่วนที่ห้าแสดงพระกรณียกิจด้านการส่งเสริมการศึกษา สามารถใช้แว่นตาสามมิติ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อนำผู้ชมนิทรรศการไปเยี่ยมชมห้องส่งงานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนที่หกแสดงพระนิพนธ์และพระกรณียกิจด้านการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและดนตรีคลาสสิก จุดสุดท้ายเป็นจุดแสดงความคิดเห็นผ่านอุปกรณ์แท็บเล็ตหลังการชมนิทรรศการ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินี้เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไป ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยู่ในฝรั่งเศส ได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติ และได้ศึกษาพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่อำนวยให้เกิดความเจริญทางวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม และร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมือง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส